เรื่องตะปูในท้อง สถานที่บ้านไม้เก่าในอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุโขทัย ตัวละครหลัก แป้ง หญิงสาววัย 24 ปี กลับจากกรุงเทพเพื่อมาเยี่ยมยายที่ล้มป่วย ตอนที่หนึ่งกลับบ้าน แป้งกลับมาบ้านต่างจังหวัด หลังจากไม่ได้เยี่ยมยายมาหลายปี บ้านไม้สองชั้นที่เคยอบอุ่น กลับดูเงียบเชียบและเย็นเยือกผิดปกติ ตั้งแต่คืนแรกที่มาถึง เธอได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้าอยู่ใต้ถุนบ้าน และมีเสียงเหมือนคนพึมพำอยู่ตรงหลังบ้าน ยายของแป้ง นอนอยู่บนฟูกเก่า สีหน้าอิดโรย ผอมแห้งจนเห็นกระดูก ข้างๆ มีชามน้ำมนต์วางไว้ กับเศษดินเหนียวแห้งๆ ที่คล้ายถูกปั้นเป็นตุ๊กตาเล็กๆ ตอนที่สองอาการแปลกๆ หลังจากอยู่ที่บ้านได้2 วัน แป้งเริ่มฝันร้ายทุกคืน เห็นตัวเองอยู่ในป่ามืด มีเงาคนยืนอยู่ไกลๆ แล้วค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ พร้อมเสียงกระซิบว่า มึงเอาของกูไป พอตื่นขึ้นมาเธอกลับพบรอยข่วนที่แขน ทั้งที่ไม่ได้ไปไหนเลย ยายเริ่มพูดเพ้อถึง แม่คำหญิงแก่ที่เคยอยู่บ้านข้างๆ เมื่อ 30 ปีก่อน ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่า เป็นหมอผี และเคยถูกกล่าวหาว่า ใช้คุณไสยจนทำให้คนในหมู่บ้าน ล้มตายอย่างลึกลับ ตอนที่สามความจริงใต้ถุนบ้าน แป้งตัดสินใจค้นใต้ถุนบ้าน เธอพบตุ๊กตาดินหลายตัว ถูกฝังไว้ในไหดิน แต่ละตัวมีชื่อเขียนไว้ที่ฐาน ตัวหนึ่งเขียนชื่อของเธอ พร้อมตะปูสนิมแทงกลางอก เธอรีบไปหาพระในหมู่บ้าน พระบอกว่ามีคนสาปเธอด้วยไสยศาสตร์ดำปลุกของ สิ่งที่อยู่ในตัวเธอไม่ใช่แค่เงาวิญญาณ แต่เป็นตะปูจริงๆ ที่ถูกฝังทางไสยศาสตร์ พระทำพิธีถอดคุณไสยพอเริ่มสวด เสียงกรีดร้องจากแบ่หลังบ้าน ดังลั่นเหมือนหญิงแก่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ตะปูจริงๆ ค่อยๆโผล่มาจากท้องของแป้งอย่างช้าๆ เลือดไหลเปื้อนพื้น หญิงสาวกรีดร้องจนสลบไป ตอนสุดท้าย แรงอาฆาต หลังพิธี แป้งรอด แต่พระเตือนว่า ความอาฆาตของแม่คำยังไม่หมด เธอจะต้องไม่กลับมาที่นี่อีก และบ้านหลังนี้ต้องถูกรื้อ แต่ก่อนที่แป้งจะออกจากหมู่บ้าน เธอแอบหันกลับมาดูบ้านครั้งสุดท้าย ที่หน้าต่างชั้นบน เธอเห็นเขาผู้หญิงแก่ยืนยิ้ม พร้อมเสียงกระซิบว่า ของของกูยังอยู่ในตัวมึง